สวัสดีค่ะพบกับรายการ ฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพุธที่ 2 เมษายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวขึ้นร้อนแรงทำ all time high ติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้น all time high ครั้งที่ 20 ของปีนี้แล้ว แตะ 3,148 ดอลลาร์ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ แต่ก็มีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้ช่วงกลางคืนปิดตลาดลดลง 9 ดอลลาร์ ปิดที่ 3,113 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ทองคำก็ปรับตัวขึ้นร้อนแรง แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงถึง 20% เลย แต่ว่านักลงทุนบางส่วนก็ยังตัดสินใจว่าก็เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ถึงแม้ว่าราคาขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะคะ เพราะว่าก็ยังมีปัจจัยเสี่ยง มีความไม่แน่นอนของนโยบายภาษีการค้าของทรัมป์อยู่ ซึ่งทรัมป์ก็จะประกาศมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ ในวันนี้เวลาประมาณ 4 โมงตามเวลาของอเมริกานะคะ ก็จะตรงกับเวลาประมาณตี 3ของเวลาไทยนะคะ วันที่ 3 เมษายนนะคะ หรือว่าตี 3ของคืนนี้นะคะซึ่งก็มีข่าวออกมานะคะว่าอาจจะมีการขึ้นภาษีประมาณ 20% กับประเทศคู่ค้าหลักนะคะ ประเทศที่สหรัฐอเมริกามีการขาดดุลการค้าเยอะ หรือ 20% กับสินค้านำเข้าที่เป็นสินค้าหลักด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาก็มีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน 20% นะคะ มีการเก็บภาษีสินค้าจากเม็กซิโกแล้วก็แคนาดา 25% ณ ตอนนี้สิ่งที่ตลาดกังวลก็คงเป็นเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาถดถอยนะคะสำหรับแบบจำลอง GDP Now ของเฟดสาขาแอตแลนตามีการเปิดเผยล่าสุดเมื่อวานนี้ ก็เป็นการบ่งชี้ว่า GDP สหรัฐอเมริกาไตรมาส 1 จะหดตัวสูงถึง 3.7% นะคะหลังจากที่เปิดเผยเมื่อวันที่ 28 มีนาคมหดตัว 2.8% นะคะทางด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออกมา 2.01 ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามแน่นอนนะคะ ประเด็นสำคัญมากๆก็คงเป็นนโยบายภาษีศุลกากรตอบโต้ของทรัมป์ที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ซึ่งเน้นย้ำว่าก็คือตรงกับตี 3ในเวลาบ้านเรานะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศคืนนี้นะคะ ทุ่ม 15 ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP เดือนมีนาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 118,000 ตำแหน่งค่ะ ช่วง 3 ทุ่มยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนกุมภาพันธ์ ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.5% นะคะ หลักๆน่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงาน ภาคเอกชน ADP แนวโน้มราคาทองคำก็คิดว่าน่าจะมีการ rebound ขึ้นมาได้นะคะนักลงทุนก็ยังไม่ค่อย มั่นใจเท่าไหร่นะคะว่านโยบายภาษีการค้าของทรัมป์จะประกาศออกมา ในอัตราสูงหรือเปล่ากับประเทศไหนกับสินค้าไหน นะคะเราก็ อาจจะดีที่สุดก็คืออาจจะเลื่อนออกไปนะคะแต่ถามว่าก็คงไม่ดีกับราคาทองคำน่าจะมีการศึกษานะคะและน่าจะประกาศตามกำหนดเวลา นะคะก็อาจจะทำให้ทองคำก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาอยู่ นะคะ แนวรับ 3,100 ดอลลาร์นะคะหลุดตรงนี้ 3,080 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 3,130 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้เป็นแนวต้านที่เป็น all time high ของเมื่อวานนี้คือ 3,148 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่ง ของสมาคมนะคะก็เมื่อวานปรับเปลี่ยน 18 ครั้ง ปิดตลาดขายออกช่วงเย็นนะคะ 50,600 บาท เพิ่มขึ้น 550 บาทนะคะมีการปรับตัวขึ้นทำ all time high ที่ 50,700 บาท นะคะก็ จากคำนวณจากราคาทองสปอต 3,145 ดอลลาร์ เงินบาท 34 บาท 5 สตางค์นะคะ ให้ผลตอบแทนสูงถึง 19.6% ค่ะ สำหรับทองแท่งให้แนวรับ 50,300 บาท 50,100 บาท แนวต้าน 50,650 บาท 50,850 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ยังแนะนำว่าถือต่อไปได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจมากจะขายทำกำไรที่ประมาณ 3,148 ดอลลาร์ก็ได้นะคะ ส่วน Gold Future นะคะก็เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,100 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,080 ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Line Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,140 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 3,120 ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทอ่อนค่าลงถึง 23 สตางค์นะคะ 34 บาท 14 สตางค์ ก็หลักๆก็คงเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเราเองนะคะที่น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเกิดสหรัฐอเมริกามีการประกาศภาษี การค้าตอบโต้แล้วก็ไทยเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าอันดับ 10 นะคะ แนวโน้มเงินบาทน่าจะอ่อนค่าลง นะคะ ถ้าเกิดตัวเลขการส่งออกของเราน่าจะเริ่มย่ำแย่ถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาประกาศภาษีสินค้านำเข้าจากไทย เงินบาทแนวรับ 33 บาท 80 สตางค์นะคะ แนวต้าน 34 บาท 30 สตางค์นะคะ USD Future แนวรับ 33 บาท 70 สตางค์แนวต้าน 34 บาท 20 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ